โอ้ย เป็นนะ ที่ผมได้แซลี่เนี่ยอันได้แล้วผม ใช่ ผมเคลียร์ stage โมโม่โดยเมสโตได้ผม โอเค มาสองที่เจ้านี้ดีกว่า เอออะไรนะ อันนี้ละกัน แพ็กเกจเริ่มต้น เรียบร้อย โอเคครับผม ผมลืมบอกสนิทเลยครับผม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะเติม เดือนละร้อย ถ้าเกิดเป็นใกล้เคียงกับร้อยผมก็จะเติม ตอนนี้ตังค์มาในบัญชีผมเป็นที่ร้อยแล้ว เปิดภารกิจประจำวัน โอ้อย่างนี้ก็ได้รูบี้อย่างเยอะเครียด stage หลักสามอันผมต้องการอยู่แล้ว อัปเกรดอุปกรณ์บวกห้า นี่ไง อันนี้เราได้ตัวอะไร เคต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหข้าวกำ โอ้โหเข้าไป ไปกินแล้วไปกินแล้วกับข้าวกินนี่เลยดีกว่า โอ้โหเค็มปริ๊ดเลย ไอ้พี่ก็ถูกสอบแบบ โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยเออจะได้ อันนี้ละสี่ เอ้ยไม่ได้สี่หมดเลย อันนี้เกียร์หกดาวเต็มสมบูรณ์ หมวกของ Underback ใครคิดว่ามันดีก็ช่วยคอมเมนต์นี้กัน ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ สะสมเรนเจอร์ อืม สามครั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้ากล่อง เนี่ยเข้ากล่องหรือว่าดีในสเตทวิ่งแล้วกันนะ เออ เก็บไว้กัน อือหือ ดูกบเขียว หนึ่งสองสามดาวมันเรียงกันเลย รู้ไหมว่าไว้ทำอะไร นี่ไงเรียกขนาดนี้มา แปด ได้ป่ะตอนนี้ โอเคได้แล้ว มา เคลียร์แปดดาวเคลียร์แปดดาวแล้วกบ เออก็ว่าอยู่อะไรนะ โอ้ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเกียร์ไงแต่ที่ไหนล่ะเป็นเป็นกบอือหือได้กบธรรมดาซะด้วย ตอนนี้ผมอยู่ด่านสองสองสองเลขสวยด้วย แบบสวยอยากจะตันหน้ามันจริงๆเลยเพราะว่า จำรหัสผ่านไม่ได้ตรงนี้จบไปเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้อง ลืมรหัสผ่าน ด่านที่หนึ่ง โอเค เอาจริงนะครับผมผมมาแค่เอาช่วยเพื่อนก็ก็ก็มันเร็วนะแต่ว่า มันเสียเวลา ใช่ฟังผมมันเสียเวลา เสียเวลาชีวิตไม่ใช่ว่าหรอก ผมคิดว่าเอ่อไอหมวกเปล่าซูเปอร์แบ็กเนี่ยผมไว้ใส่กับโฮนี้นักเรียนครับผมเพราะว่าโฮนี้เรียนเป็นตัวแฮงเนาะ ให้กิจจากอีกเรื่องหนึ่ง ดีไง น้อยจัด หาได้แค่นี้ เกลือ เกลือ เกลือกูบ้าแล้ว จนจนเกียร์ วันนั้นน่ะสุ่มเกียร์มากกว่านี้ว่ะ สกิลนิดหน่อย อีกเที่ยงตอนประมาณเที่ยงอ่ะ ถึงจะถึงจะมาวันนี้ได้ ได้ลูกตีมันเสีย อืมมาเลย บินเลย อมตะ มาเอาใบเหลืองมา กีติเลทหนึ่งก็ยังจะใช้อยู่ดีเนาะ เพิ่งตื่นเนี่ย แล้วก็ได้รีบอ่านแล้วก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวที่หิวแล้ว นี่ไงที่ผมชอบตะลุยไปกับจัน ตะลุยทีเนี่ยไม่มีคำว่าแพ้ นี่ไงไม่มีคำว่าแพ้จริงด้วย เอาจะดึงอีกโอ้โหเอาเข้าไป เกลียดตัวนี้เลยไอ้ตัวนี้มันพาสวย มีครบธรรมดาเยอะขนาดนี้ควรจะย่อยไหมเนี่ย หาหนึ่งก่อน เออกว่าจะได้ เสียรูปี้นี่มันก่อนเนี่ย โอเคอ่า แพ็กเกจสินะ จริงด้วย ใช้ขนนกหนึ่งอันเรียบร้อยรูปี้ห้าเป็นอะไรเป็นร้อยยี่สิบจริงด้วย โอเค ส่วนอันนี้ต้องรอล็อกอิน เจ็ดวัน แรกขอสุ่มแก้เครียดหน่อยดิ จงมามูนเยลลี่เชียว โอ้โหนักข่าวทำเพื่อ ปะ อือหือปะหยุดโอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย เอิ่ม อ๋อเสร็จแล้ว สงสัยผมต้องหาทีมแบบเก็บเอเรียบอะเอาแบบเร็วอะแป๊บนึง ของนี้แล้วกัน ถือว่าตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้หรือว่าตัวนี้มันทำผิดแล้วอะไรกันนะ ออสกิลจะไม่น่ามี อะไร เรียกหลังซะด้วยเอาไอ้พวกตัวขยะขยะเอาไปใส่ตรงนี้ด้วย เอา เอาตัวไปเจอเนี่ยไปหมด ไม่ต้อนรับ
We can get away with it. No, 'cause I'm feeling so free.
โอเค ได้เวลาดูได้เวลาออกลงแล้วล่ะ ดูสตาร์กัน นี่ ตีธรรมดา ตัวนี้โคตรเก่า ไม่ใส่เกียร์ไม่ใส่เกียร์เพราะว่าเกียร์จน ตามมาเรียนหน่อยสิ เรียบร้อย สวย skill หนึ่ง จบเรียงจบไวเลยดีกว่า ไม่ช้าขนาดนี้เนี่ย ก็ช่วยไม่ได้นะตัวนี้เป็นตัวโคตรเก่า เก่าแบบเหมือน เก่าจริงๆอ่ะ เนี่ยไอตัวนี้มันมันมาเมื่อประมาณหกเจ็ดปีอ่ะ ถ้าผมจำได้นะ แล้วผมว่าผมจะเติมแค่เดือนละร้อย ก็คือตัวนะวันนี้มียี่สิบห้าใช่ไหมก็ อันนี้อีกด้วย นี่วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมก็เดือนห้าเดือนตุลา ใช่ยี่สิบห้าเดือนตุลา เออเราตามหาแพ็คที่มัน เอ่อ ไม่ถึงหลักร้อยอ่ะ ถ้าเป็นหลักร้อยพอดีพอดีเป๊ะหนึ่งร้อยอ่ะ แต่ว่าเกียร์แต่ละอันแต่ว่าแพ็คแต่ละอันน่าเลือดเกิน ดูจากเส้นไอ้กิไอ้เนี่ยอิโรนานพันหนึ่งเลย โอ้โห เนี่ยก็อันเล็กน้อยนะ ให้อย่างเยอะ เยอะก็เลย ให้อย่างน้อยอ่ะน้อยมาก ส่วนเรื่องกิวหลอดเนี่ยเดี๋ยวค่อยหากลุ่มแล้วกัน ตอนนี้เอาธรรมดาพอพอ โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างผม ก็คือผ่านไปประมาณสองสามวัน ผมก็พัฒนาได้ไกลขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าผมได้นี่ไงผม หนึ่งร้อยสามสิบหกชั่วโมงโอ้โห เราถามจริงว่ามีวันหมดไหมก็ไม่มี โอเคครับผมงั้นก็มา นี่ไง แถมอาทิตย์นี้พรุ่งนี้ ก็หรือว่าที่นี่แหละผมผมมีสอบ ก็เตือนใจผมด้วยนะครับเพราะว่ามีสอบ โอเค เอาแต่โอเคคือว่าอมตะมัน มีเยอะ นานกว่าอมตะปกติอีก เอานักเรียนไปไปกันหมด แตก อุ่นใจเยอะเลย ทีนี้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ ปั๊บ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  โอเคสิบสองนะดูบี้มายี่สิบ นี่แหละผมให้รับฟาร์มเวลผมโดยคู่กับ เอ พี คูณสอง ดังนั้นผมว่าผมจะต้องสุ่มเกียร์ผมเพราะว่าช่วงนี้เกียร์จน <laughs> เกียร์จนจริงอะโคตรจน เพราะฉะนั้นผมส่วนของรางวัลผมก็คิดว่าผมไม่น่าทันนะ เพราะว่าอีกประมาณห้าหรือหกห้าหกยันห้าหกวันน่ะ ก็คงจะออกไปแล้วมั้ง ส่วนมากก็ได้แค่ตัวเทคแบ็กห้าปี โอเคผมงั้นก็เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย